สนับสนุนโดย บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน การบินไทย การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
ครับขอต้อนรับเข้าสู่การเสวนาของกรุงเทพธุรกิจทีวีนะครับในหัวข้อของผลกระทบค่าแรง สามร้อย บาทที่มีต่อ เอส เอ็ม อี นะครับผู้ประกอบการรายเล็กและรายกลางของไทยนี่วันนี้เนี่ยก็เป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจไทยของอุตสาหกรรมไทยนะครับมีสัดส่วนสูงถึงร้อยละ เจ็ดสิบ ของผู้ประกอบการทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับดรธนิตโสรัตน์นะครับ ท่านที่สอง คุณยุทธนาสินสังวิทย์นะครับท่านเป็น Executive Director ผู้อำนวยการ บริหารของ สมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยนะครับ และท่านที่สาม คุณจิรบูลย์วิทยาสิงห์นะครับเลขาธิการ สมาพันธ์ผลิตภัณฑ์ไลฟ์สไตล์ไทยนะครับสวัสดีครับทั้งสามท่านครับ เรายังรอระหว่างที่รอท่านปลัดกระทรวงแรงงานแล้วก็ขอเริ่มต้นก่อนว่ารู้สึกว่านโยบายของรัฐบาลสามร้อยบาทนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาก็ได้ บังคับใช้ค่าแรงสามร้อยบาทนะครับซึ่งก็ปรับสูงขึ้นถึงกว่าร้อยละสี่สิบจากค่าแรง ช่วงก่อนหน้านี้ทำให้ มีผลบังคับใช้ในเจ็ดจังหวัดของประเทศไทยนะครับกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงใน ขั้นที่หนึ่งเมื่อวัน เมื่อช่วงเดือนเมษายนก็ดูเหมือนว่า มีปัญหายังไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่มาขั้นที่สองนี่จะมีผลบังคับใช้เนี่ย ในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี่นะครับ อันนี้จะครอบคลุมเจ็ดสิบจังหวัดที่เหลือคราวนี้กำลังเป็นเรื่องใหญ่แล้วครับโดยล่าสุดนี่ก็ถึงกับว่าสมาชิกเสียงข้างมากของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยถึงกับว่า ไม่สามารถที่จะให้ประธานท่านปัจจุบันนี่นะครับอยู่ต่อไปได้นะครับต้องเรียนถามดรธนิตนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงผู้นำของสอท เชิญครับ
ครับก็ต้องแก้ตำแหน่งก่อนนะตอนนี้เป็นอดีตรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะ
ท่านก็เป็นอดีตไปด้วยนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลง
ครับเพราะว่า เรามีการลง มติถอดถอนกรรมการ
ครับ
บริหารทั้งเจ็ดสิบคนหมดแล้วนะตอนนี้ก็เป็น เป็นกรรมการธรรมดา
อดีตทั้งหมด ครับ
นะเป็นกรรมการธรรมดาทีนี้ประเด็นเรื่อง การถอดถอนกรรมการ
ครับ
บริหารเนี่ยนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนสภาอุตสาหกรรมเนี่ย เราสมาชิกเนี่ยเลือกกรรมการ
ครับ
นะครับแล้วกรรมการเนี่ยก็ไปเลือกประธานเพื่อให้ไปเลือกกรรมการบริหาร
ถูกต้องครับ
พวกนี้ก็เลือกไว้เจ็ดสิบคนรองประธานรองเลขาธิการอะไรก็อยู่ในนี้นะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเมื่อวันจันทร์นะที่ยี่สิบหกเนี่ย เราไม่ได้เราไม่ได้ถอดถอนกรรมการเพราะถอดถอนไม่ได้
ครับ
กรรมการถอดถอนตัวเองไม่ได้นะครับอันนั้นอยู่ในข้อบังคับของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยว่าต้องใช้เสียงสองในสาม
ของสมาชิก
ของสมาชิกทั้งหมด
ครับซึ่งมีเท่าไหร่ฮะท่าน
นะครับ สมาชิกทั้งสามัญแล้วก็วิสามัญรวมกันก็เจ็ด เจ็ดพันคนแต่ว่าที่ที่ active ก็ประมาณเนี้ยสี่พัน ห้าพันคน
ครับทั้งหมดเป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่ทุกประเภทรวมกัน
รายเล็กรายใหญ่ก็ร้อยละ ผมว่าเกินเจ็ดสิบนะประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปก็จะอยู่ในรายกลางกับรายรายเล็กนะครับแล้วก็เกือบทั้งหมดเลยเอาว่าทั้งหมดนะ
ครับ
นะครับเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในในต่างจังหวัด
ครับ
นะครับคราวนี้ต้องต้อง <coughs> แบ็กกลับมานิดนึงว่า ปัญหาที่เราถอดถอนครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ค่าแรงปัญหาค่าจ้างสามร้อยบาทเนี่ยเป็นเป็นเป็นปัจจัยหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมดนะครับ
ครับ
นะครับแต่ที่เอ่อเราถอดถอนก็คือหนึ่งเนี่ย กรรมการบริหารซึ่งหมายถึงรวมทั้งท่านประธานด้วยเนี่ย
ครับ
ดูเหมือนเรื่องนี้จะให้ความไม่ค่อยให้ความสนใจหรือว่าไม่ให้ความสนใจเลยตั้งแต่ต้น
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นปัญหาคืออย่างนี้สภาอุตสาหกรรมเนี่ยเราเป็นองค์กรของผู้ประกอบการ มันต้องสะท้อนมันต้องสะท้อนออกไป
ครับ
นะว่าค่าแรงเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยมันมีผลกระทบยังไงกับผู้ประกอบการนะรัฐบาลควรจะเลื่อนเลื่อนไม่ได้ควรจะแบ่งไหมกระจายไปสองปีสามปีหรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆรัฐบาลจะช่วยเหลืออะไรใช่ไหมมันต้องมีหน้าที่ไปส่วนผู้กลุ่มสหภาพแรงงานองค์กรลูกจ้างเขาก็ว่ากันไปรัฐบาลรับปาก นะรัฐบาลก็ต้องผลักดันให้รัฐบาลเนี่ยขึ้นค่าจ้างคือมันมีหน้าที่แต่ละหน้าที่ของแต่ละองค์กรรัฐบาลท่านอยู่ตรงกลาง
ครับ
ท่านท่านดูเองว่าท่านควรจะทำยังไงเพราะท่านต้องดูทั้งลูกจ้างทั้งนายจ้างใช่ไหมถ้าลูกจ้างค่าจ้างสูงๆนายจ้าง พูดตรงๆเจ๊งหมดมันก็อยู่ไม่ได้ท่านก็อยู่ตรงกลางท่านก็ต้องมาดูเองอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมอันนี้เราไม่ได้ค้านนะครับถึงขณะนี้เนี่ยที่สุดแล้วเนี่ย
คือไม่ได้คัดค้านนโยบายสามร้อยบาทที่จะมีผลอีกเดือนกว่าเนี่ยประมาณเดือนเศษๆ
คือคือตอนนี้
ครับ
นะครับคือต้องนี้กลับมานิดหนึ่งแล้วก็หลายๆเรื่องนะอันนี้พูดถึงเรื่องการถอดถอนว่าอันนี้ก็เรื่องหนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยท่านก็ดูเหมือนกับว่าท่านอาจจะดูโรงงานบริษัทใหญ่ๆมากไปหน่อยมั้งไม่ค่อยได้ความ สนใจแล้วก็เรื่องธรรม
ขนาด เอส เอ็ม อี ไม่ให้ความสำคัญไม่เพียงพอนะครับ
อ่านะครับแล้วก็เรื่องธรรมาภิบาลเรื่องอะไรมากมายนะครับที่ตรงนี้เนี่ยนั่นก็เป็นการที่เราก็ดูว่าตามข้อบังคับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นที่มาของการที่ที่ที่เราดูว่าตาม ข้อบังคับของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยทำได้นะครับการการเรามีประชุมประจำเดือนเนี่ยทุกเดือนนะครับนะครับในข้อบังคับก็ชัดเจนว่าการเลื่อนนะครับการเปลี่ยนแปลงการประชุมเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องอำนาจของกรรมการ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของการถอดถอนต้องตรงกันนะว่าการเราไม่ได้ถอดถอนกรรมการกรรมการยังอยู่ครบนะขณะนี้
กรรมการบริหารที่มีการเปลี่ยนแปลง
เราถอดถอนกรรมการบริหาร
รวมทั้งคุณธนิตเองแล้วก็
รวมด้วยครับ
ท่านประธานสธ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีการแต่งตั้งคนใหม่ ขึ้นมานะครับแล้ว
ครับ ก็คือ คุณสันติวิราชดานนท์นั่นแหละครับ
ครับแต่ว่าเอาประเด็นที่กระทบต่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยตรงสามร้อยบาทนี่ ทางคุณธนิตมองว่า รัฐบาลเนี่ยเข้ามาถึงประเด็นเยียวยาเลยดีกว่าว่ารัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่ต้องช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศไทยอย่างไรถ้าจะบังคับใช้นโยบายที่หาเสียงมาโดยตลอดนี้นะครับแล้วก็บังคับใช้ไปแล้วเจ็ดจังหวัดเนี่ยเหลืออีกเจ็ดสิบจังหวัดซึ่งอยู่ต่างจังหวัด ไปต่างจังหวัดทั้งหมดเนี่ยนะครับจะต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับก็ วันจันทร์ที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ประชุมกันว่า เรื่องสามร้อยบาทเนี่ย เราก็ดำเนินมา พอสมควรแล้ว
ครับ
นะครับเมื่อรัฐบาลออกเป็นกฎหมายแล้ว เราต้องปฏิบัติตามเราก็คงยุติ
ครับ
นะเราบอกขอให้ กลุ่มของเราที่มาเคลื่อนไหวเรื่องนี้เนี่ยยุติไอ้เรื่องที่ไปคัดค้านเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเดินหน้าเป็นกฎหมายเราก็ต้องเดินตาม นะคราวนี้เราจะทำกันก็คือในเรื่องของการว่ารัฐบาลจะช่วยเหลือยังไง
ครับ
นะครับก่อนอื่นต้องต้องบอกก่อนนี้ก่อนว่าเรื่องค่าจ้างที่ขึ้นมาครั้งนี้เนี่ยถ้านับตั้งแต่หนึ่งเมษายน
ครับ
สังพรปีนี้นะครับตอนนั้นขึ้นมา
สอง
สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับเกือบสี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ ตีละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันนั้นก็ขึ้นทั่วประเทศ
ครับ ครับ
นะครับ
กรุงเทพสองร้อยยี่สิบกว่าก็กลายเป็นสามร้อยบาท
กรุงเทพเนี่ยเขาเอากรุงเทพเป็นตัวเกณฑ์ไงว่า
ครับ
เดิมสองร้อยสิบห้าบาทถ้าขึ้นสามร้อยบาทเนี่ยต้องปรับประมาณแปดสิบกว่าบาทเนี่ยก็คือ
ครับ
สามสิบเก้าจุดห้า เป๊ะเลย
ครับ
นะครับคราวนี้ที่เหลือเนี่ยถ้าใครยังไม่ถึงสามร้อยบาทเนี่ยก็ต้องหนึ่งมกราก็ต้องปรับให้หมดทีนี้ถ้าเรารวมกันแล้วเนี่ย ก็ประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์บางจังหวัดไปร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ประเทศไทยตอนนี้ถูกที่สุดอยู่ที่จังหวัดพะเยาถูกต้องไหมครับหนึ่งร้อย
ใช่ใช่ใช่พะเยาก็จะปรับปรับสูงมากร้อยร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบกว่าบาท ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์อินเตอร์
ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับคราวนี้ก็ต้องมาดูว่าเอาละจะทำยังไงเพราะอุตสาหกรรมของเราเนี่ย
ครับ
กว่าร้อยละเจ็ดสิบเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ยังพึ่งการใช้แรงงานเข้มข้น
ครับ
นะครับใช้แรงงานมากๆนะครับแรงงานมากๆเนี่ยจริงๆแล้วก็มีสูตรทำทำ balance scorecard เนี่ยนะครับอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเอาว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกระทบหมดนะแต่ที่เห็นจากการกระทบมากเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปในโมเดลของเราเนี่ย
ของต้นทุนทั้งหมด
ต่อต้นทุนทั้งหมดนะค่าแรงต่อต้นทุนทั้งหมดเนี่ยยิ่งอุตสาหกรรมที่ใช้ค่าแรง
ครับที่ค่าแรงเป็น
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะกระทบมากเอาว่าตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัพขึ้นไปเนี่ยกระทบค่อนข้างมาก
ครับ
นะครับอุตสาหกรรมพวกนี้เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมอะไรที่ใช้แรงงานมากๆเนี่ยนะเครื่องนุ่งห่ม
ครับ
นะครับอุตสาหกรรมพวกทำเซรามิกอุตสาหกรรมทำอะไรทำมันทุกอย่างอิเล็กทรอนิกส์รับจ้างคราวนี้ประเทศไทยเราเนี่ยอุตสาหกรรมพวกนี้เนี่ยมีจำนวนมากแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่ที่คือผมส่วนตัวนะยอมรับว่าฐานโครงสร้างค่าจ้างเราเนี่ย
Labor intensive นะครับ
ไม่ถูกต้องมาแต่อดีตเลยนะครับที่ทำให้ค่าจ้างของเราเนี่ยมันมันไม่ค่อยมันอาจจะไม่ค่อยสูงนัก นะครับคราวนี้ แต่ว่าพอไอ้ค่าจ้างที่มันไม่สูงเนี่ยไม่ใช่เราขายของราคาสูงพอค่าจ้างของเราไม่สูงนี่ผมไม่ได้โทษมันเป็นมาเกินสิบปียี่สิบปีเนี่ย
ครับ
คราวนี้ พอค่าจ้างเราไม่สูงเนี่ยเราก็ขายราคาต่ำด้วยก็ทำให้อุตสาหกรรมของเราเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมรับจ้างนะครับเป็นอุตสาหกรรมที่คู่แข่งของเราเนี่ยก็อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับเวียดนามอินโดนีเซียตอนนี้ก็กัมพูชาก็แข่งแล้ว
มีค่าแรงถูกกว่า
จีนบังคลาเทศอินเดียพวกนี้เป็นคู่แข่งของเราทั้งหมดเนี่ย
เขาจะไม่มียี่ห้อของตัวเองใช่ไหมคุณธนิตส่วนใหญ่แล้วก็แต่ว่าจะรับจ้างผลิต
ก็ส่วนใหญ่ก็จะรับจ้างเป็น โอ อี เอ็ม เนี่ยนะครับทำรองเท้ารองเท้ากีฬาต่างๆเนี่ยหมดเลยนะครับฉะนั้นอุตสาหกรรมพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมของคนไทย
ครับ ครับ ครับ
นะครับเป็นคนคนไทยอยู่ในทุกอนูของประเทศเลยเนี่ยคราวนี้พอค่าจ้างเนี่ยพอขึ้นมาแบบนี้เราเห็นด้วย ว่าควรจะต้องมีการปรับ
ครับ
แต่คราวนี้ว่าไอ้การปรับแบบอยู่ดีๆเนี่ยมันจำมันช็อกเนี่ย ปลาเนี่ยถ้าใครเคยเลี้ยงปลาจะทราบนะ
ครับ
พอใส่ตู้ปลาไปเนี่ยเขาต้องทำให้ อุณหภูมิอะไรใครซื้อปลาที่เลี้ยงเนี่ย
ปรับ
นะต้องทำให้ให้อุณหภูมิมันค่อยๆปลาปรับตัวใส่ไปตายหมด
สภาพก่อน ครับ
นะคือมันช็อกนะคือช็อกเนี่ยคุณอยู่ดีคุณขายของแข่งกับเวียดนามทำแบบนี้เนี่ย
ครับ
ค่าแรงอย่างที่ผมเรียนเนี่ยเราทำเรามีเรามีสมการมี balance scorecard อยู่แล้วว่า ถ้าอุตสาหกรรมแบบต้นทุนสักยี่สิบห้า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะต่อต่อต้นทุนรวมเนี่ยแล้วก็กำไรอยู่สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอุตสาหกรรมพวกนี้เนี่ยเดิมค่าจ้างเนี่ยอาจจะเป็นต้นทุนเนี่ยนะครับประมาณสัก เป็นต้นทุนเนี่ย อยู่ในเกณฑ์ที่ที่ทำให้เขายังมีกำไรอยู่
ครับ
นะครับสักล้านกว่าบาทสมมุตินะประมาณนั้นเนี่ยยอดขายพวกนี้ไม่เกินสี่สิบล้าน
ครับ
พอมีแบบนี้ต้นทุนมันจำหมดอุตสาหกรรมเหล่านี้ขาดทุนหมด
ครับ
นะครับขาดทุนไปถึง สิบแปด สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของของยอดขายอยู่ไม่ได้
คืออยู่ไม่ได้เหมือนกัน ครับ
นะครับคราวนี้ก็กลับมานิดนึงว่า ไอ้การที่อยู่ดีๆเนี่ยเราจะให้อุตสาหกรรมคนนี้ปรับตัว productivity มันก็พูดง่ายแล้ว how to ทำยังไง
ครับ
ใช่ไหมผมทำ
ประสิทธิภาพ
ใช่
ในการผลิตการทำงานครับ
ไหม อุตสาหกรรมบางอย่างเนี่ยเครื่องจักรเนี่ยมันก็เอาใช้ยังไม่ได้
ครับ
นะอุตสาหกรรมการเมนต์เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเครื่องนุ่งห่มเนี่ยก็อาจจะมีนะเครื่องตัดเป็นคอมพิวเตอร์แต่ที่สุดแล้วมันต้องมีคน
อาจจะเล็กเกินไปอยู่
อุตสาหกรรมบางอย่างเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมเช่นอาหารแปรรูปปลา ปลาทูน่าใส่กระป๋องเนี่ยเราส่งออกอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย
ครับ
มันไม่มีเครื่องจักรมาแกะก้าง มามาดูไอ้เลือดปลานะมีก้างปลา มีเกล็ดปลาติดอยู่ให้คนล้วนๆนี่ผมยกตัวอย่างนะ
ละเอียดอ่อนเกิน
มันละเอียดอ่อนมันยังเปลี่ยนไม่ได้คราวนี้ เรื่อง productivity innovation value chain logistics lean production มันอยู่ในหนังสือทั้งนั้นนะใครเรียนปริญญาโทมาในเรื่อง management logistics เนี่ย
แต่เวลาทำจริงๆนี่อีกเรื่องหนึ่ง
มันอยู่ ใช่อย่ามาอ้างไอ้สามสิบท่านประธานผมเนี่ยพูดตลอดคุณไปปรับปรุง productivity ดิ คุณไปทำเรื่องของ lean production value chain innovation branding
ครับ
มันพูดง่ายอะ how to ดิใช่ไหมคราวนี้ก็กลับมานิดหนึ่งว่าพูดค่อนข้างยาวไปแล้วเนี่ยว่าอุตสาหกรรมพวกนี้กระทบมากนะครับเรายังส่งออกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราบอกแล้วว่าเรื่องสามร้อยบาทอะละจบละรัฐบาลเดินหน้าเราเราไม่บ่นละผมคิดว่าตอนนี้คือการเยียวยาให้อุตสาหกรรมอย่างเงี้ยเขาอยู่รอดนะครับและคนที่ออกมาพูดอย่างผมเนี่ยคนเดือดร้อนจริงๆเนี่ยไม่กล้ามาพูด
ครับ
เพราะอะไรนะเพราะว่าพอคุณพูดเนี่ยธนาคารที่ปล่อยเครดิตเขาเนี่ยจ้องอยู่ นะอ้าวคุณเดือดร้อนใช่ไหมเขาก็โทรสั่ง
แล้วคุณมีปัญหา
สาขาธนาคารตรวจสอบบริษัทนี้ที่เป็นยังไง นะงั้นคนเดือดร้อนจริงๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณเชิญมาเท่าไหร่เขาไม่กล้ามาออกเพราะว่าไม่มีใครธุรกิจน่ะนะพอธนาคารธนาคารเขาก็ทำธุรกิจเขาก็ไม่ต้องการให้หนี้เขาเสียงั้นถ้าใครลูกหนี้ออกมาบอกว่าผมแย่แล้ว
ก็จะตัดเครดิตก่อนเลย
นะ ผมกำลังจะเจ๊ง คุณใครกล้าออก
ครับ
นะครับงั้นไอ้คนที่มาออกเนี่ยผมคิดว่าเขาก็มองธุรกิจของเขาว่าโอเคนะครับอาจจะกระทบไม่มากแต่นี่เราพูดด้วยส่วนรวมคราวนี้ภาครัฐต้องเข้าใจว่า ไม่ใช่ว่าหนึ่งมกราสามร้อยบาททั่วประเทศแล้ววันที่สองมกราเนี่ยมันเจ๊งหมดมันไม่ใช่อย่างนั้นมันจะค่อยๆขีดความสามารถแข่งขันเราก็จะลดน้อยลงมันจะออกตรงไหนก็สภาพคล่องนะกู้แบงก์เอาทรัพย์สินไปจำนองถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เออผมคิดว่าไปไตรมาสสามอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มเริ่มเห็นผลคราวนี้การปรับตัวเนี่ยเราพูดเรื่องการปรับตัวปรับตัวดับแรกต้องขึ้นราคาให้ได้
ครับ
ใช่ไหมคราวนี้ export ก็ยากหน่อยถ้าจะขายในประเทศเนี่ยการปรับตัวที่สุดต้องปรับตัวปรับ
ก็เป็นตัวแทนของภาคอุตสาหกรรมเครื่องนุ่มห่มนะครับซึ่งใช้แรงงานค่อนข้างจะเยอะเนี่ยมีสมาชิกในสมาคมสักกี่ บริษัทแล้วก็มี คนงาน ใช้แรงงานมากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อฮัลโหลครับ อันนี้เอากลมๆนะกับสมาชิกของสมาคมก็ สี่ร้อย กว่าบริษัทนะครับ ยอดส่งออกรวมๆก็ประมาณแสนล้านนะครับ ในภาพรวมของผู้ที่ใช้แรงงานในเครื่องนุ่งห่มเนี่ยถ้ารวมสิ่งทอด้วยก็ประมาณสัก แปดแสน คน อันนี้คือตัวเลขที่เคยมีการเก็บข้อมูลกันมา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้ๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น เอส เอ็ม อี นะครับ เพราะ เอส เอ็ม อี ก็คือหมายความว่าเขาอาจจะมีคนงานสัก สองร้อย คน สามร้อย คน แต่ในอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มเนี่ยอยากเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้น การมีคน สามร้อย คนเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเล็กนะครับ หกพัน คน เจ็ดพัน คน แปดพัน คนถือว่าใหญ่
ครับ
นะครับระดับ แปดร้อย คน พัน คนหรือพันกว่าอาจจะถือว่ากลางๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าภาพรวมๆเลยก็คืออย่างน้อยเนี่ย
ครับ
แปดแสน คนบวกกับถ้าจะบอกว่าสิ่งที่มันเกี่ยวเนื่องนะครับเจ้าครอบครัวเขาอีกอย่างละ สองสาม คนก็ สองสาม ล้านคนละยังไม่รวมถึง อะไรที่มัน support เช่นงานปัก
ครับ
ลงปักลงพิมพ์ลงทำ label ทำถุงทำกล่องทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดซึ่งมันผูกกันยาวเลย
ครับ
นะครับตัวนั้นรวมๆเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นหลักเป็นหลักล้านล้านล้านคนนะสองสามล้านคน
แต่ว่ามีผู้ประกอบประกอบการขนาดไม่เล็กไม่กลางใหญ่ก็เยอะใช่ไหมครับยังปรับตัวไม่ได้เหรอครับ
จริงๆคือคือรายใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าทุกคนปรับตัวนะรายใหญ่ก็ปรับตัวแบบรายใหญ่ รายกลางรายเล็กก็ปรับตัวแบบรายกลางรายเล็ก รายใหญ่เขามีโอกาสที่เขาจะใช้ทุนที่มีสะสมอยู่เยอะมากนะครับ ออกไปลงทุนต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติอ่ะคือหนึ่งเนี่ยไม่มีแรงงานแรงงานขาดแคลนอย่างที่ทราบว่า
ครับ
ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับประเทศไทยคนตกงานน้อยมาก
ครับ
สองเนี่ยสิ่งที่มีแรงงานอยู่ก็แรงงานแพง
ครับ
นะครับเคยไปอยู่ต่างจังหวัดเพราะว่าจะไปใช้แรงงานที่ถูกตอนนี้ก็บอกว่ามันเท่ากันละมันแพงละ
ครับ
สามเนี่ยต่อให้มีแรงงานค่าแรง ที่มันแพงขึ้น ก็อายุมากขึ้นละ
ครับ
คือจะบอกว่าแรงงานอะแก่ตัวละ แรงงานหนุ่มๆสาวๆก็ไม่เข้ามาในอุตสาหกรรมนะตอนนี้คนเย็บผ้าก็สี่สิบละถามว่าจะเย็บผ้าอีกกี่ปี นั้นสิ่งที่มันเป็น learning curve ของคนมันก็จะ drop ลงตามสภาพของอายุของคนงานด้วย มันเลยจุดที่มันพีคแล้วอะ
ครับ
เพราะเราทำอุตสาหกรรมนี้มา สามสี่สิบ ปีละคนใหม่ที่จะเข้ามาก็น้อยมากละถึงจุดจุดหนึ่งเขาใช้คนเยอะเขาก็ต้องไปนั่นคือธรรมชาติของเขา ต่อให้ไม่ได้มีการปรับค่าแรงเขาก็ต้องไป
ครับ
ปรับค่าแรงส่วนหนึ่งไปอ่ะส่วนหนึ่งจะไม่ไปก็ยังสู้อยู่ก็อยู่นะครับแต่โดยลักษณะธรรมชาติเนี่ยมันถูกบีบบังคับให้มันเปลี่ยน
ครับ
ส่วนรายกลางกับรายเล็ก ไปต่างประเทศไม่ใช่เรื่องง่าย คำถามก็คือว่าอยู่กันยังไง ส่วนหนึ่งเขาอาจจะ มีการปรับเรื่องเทคโนโลยีบ้างปรับเรื่อง productivity บ้างซึ่งก็ต้องทำอย่างเข้มข้นนะนะ
ครับ
แต่ก็ต้องถามว่าในอดีตที่ผ่านมาเราก็ทำอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าไม่ทำ
แล้วถ้าเกิดเป็นรายกลางกับรายเล็กจริงๆเนี่ยมีสัดส่วนเท่าไหร่ฮะในอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่ม
ถ้านับเป็นจำนวนคนเนี่ยอาจอาจจะไม่ได้มากแต่ว่าถ้านับเป็นจำนวนรายก็คืออย่างที่บอกตะ
ประกอบการ ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ครับ
นั่นคือหมายความว่าหนึ่งรายของรายเล็กเนี่ยอาจจะมีคนแค่สามสิบคนแปดสิบคนร้อยคน
ครับ
ถ้าจะไปเทียบกับรายใหญ่เนี่ยอาจจะต้องเป็นรายเล็กแบบ สี่ห้าสิบ รายขึ้นไปบางทีเท่ากับรายใหญ่รายเดียวในเรื่องของจำนวนคนและยอดขายแต่ถ้านับจำนวนผู้ประกอบการก็ต้องบอกว่า
ครับ ครับ
เอ่อเป็นหลักหลายร้อยถ้าตามจดทะเบียนกับกระทรวงอุตสาหกรรมปัจจุบันเนี่ยมีผู้ประกอบการเครื่องนุ่งห่ม สองพัน กว่าราย
ครับ
ตีกลมๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นรายเล็ก เอส เอ็มอี
พันกว่าราย
ครับ
เอส เอ็ม อี หมด
แล้วก็มีคนงานที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งผมว่าคนงานเกี่ยวข้องก็หลากหลายแสนคนยังไม่รวมส่วนที่มันเกี่ยวข้องอื่นๆถัดจากในเทียของเขาออกไปนะครับ
ครับ ครับแล้วจะเสนอให้รัฐบาลช่วยเหลือเยียวยาอย่างที่ ท่านดรธนิต
จริงๆผมว่าคือระดับผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศก็คุยกันแล้วล่ะนะครับแล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาคเอกชนก็คุยกันทางกกลก็คุยกันแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเสนอคือว่า
พูด ยังไงครับ ครับ
ผมว่าการบริหารจัดการในเรื่องนี้มันผิดมาตั้งแต่แรก
ครับ
คือมันเหมือนกับ ยกตัวอย่างว่าสมมุติคุณอยากจะทำให้รถมันบินได้ คุณก็ต้องคิดก่อนนะแล้วมันบินขึ้นยังไงแล้วมันจะจอดลงไปยังไง
ครับ
อันนี้ประเภทว่าคุณบินขึ้นไปก่อนอะ ขาลงคุณไปหาทางคุณเอาเองคือมันไม่ได้มีการกำหนดในเรื่องของความชัดเจนมาตรการเยียวยามันต้องทำให้เสร็จก่อน
ครับ
ประกาศก่อน
ครับ
ว่าคุณมีมาตรการเยียวยาสิบข้อนี้ แล้วเพื่อมา trade off กับไอ้ตัวสามร้อยบาทที่มันกำลังจะขึ้นตอนนี้คุณสร้างรถบินได้แล้วแต่คุณหาทางลงไม่ได้นะ คือคุณหาทางเองอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมาตรการเยียวยามันกลายเป็นมาทีหลัง
อืม
สามร้อยประกาศก่อนนะครับคณะรัฐมนตรีรับทราบเมื่อต้นเดือนแล้วก็เพิ่งจะตั้งคุณกิติรัตน์รองนายกอ่ะช่วยไปดูแล้วกันไปหาทางเยียวยา
ครับ ครับ
คือผมว่าการบริหารจัดการมันมันตรงข้ามกันหมด
ก็
คณะคุณกิติรัตน์จะต้องทำเมื่อตั้งแต่ต้นปี
ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็เพื่อมาประกาศไอ้เรื่องสามร้อยตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ต้องมานั่งคุยกันตรงนี้ไง
ครับ
มันก็จะจบละ